สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยครับผมวันนี้ เป็นวันสงกรานต์แต่เลยมาแล้วก็ไม่เป็นไรหรอกครับทุกคน <laughs> วันนี้ผมจะมาเล่น map ไทยบาร์หรือไทยบ้านนะผมก็ต้องขอโทษที่ผมอ่านผิดนะผมไทยเนี่ยผมตรงนี้เลย Thaiban City อะไรเนี่ยผมก็ต้องขอโทษด้วยนะถ้าเกิดอ่านผิดนะ วันนี้เราจะมา หางานทำอีกแล้วตั้งแต่บางแสนแล้ว แล้วคือแบบนี้ ผม ไม่แน่ใจนะรูปทรงมันเหมือน FiveM เลยทุกคน <laughs> เหมือน FiveM จริง แต่เซเว่นไม่มีอ่ะไม่แน่ใจว่ามีเปล่า อันนี้ขนส่งที่อันนี้ขนส่งนี้อะไรอาชีวะไทยบ้าน เด็กโรงเรียนเด็กช่างเหรอ อุ้ยมีชุด costume ด้วยขอลองใส่หน่อยสิ ว้าวโคตรสวยอ่ะแต่เสื้อ Mawin Gamer สวยกว่า ซึ่ง Mawin Gamer มีวางจำหน่ายแล้วในกลุ่ม VRCP6 นั่นเองนะครับผมทุกคน นั่นคือตรงร้านค้าอันที่3นี่เธอ Mawin Gamer มีทุกคอลเลคชันเลยนะครับทุกคนใครสนใจก็ซื้อได้เลยนะทุกคนผมบอกเลยโคตรคุ้มใส่แล้วโคตรคูล บอกเลยซื้อแล้วโคตรเท่ แบบโคตรเท่จริงๆใคร อยากซื้อก็ซื้อได้นะทุกคนครับผมทุกคน ก็แล้วครับผมเราก็มาดูตรงโซนนี้กันดีกว่าเขาบอกว่าสาดน้ำมาสาดน้ำมันเฉย สาดตังมาเลยช่วงนี้เราช็อต <laughs> เอ้ยอันนี้ปะแป้งเปล่าเอ้ยไม่ใช่อันนี้ปืนฉีดน้ำฉีดมาจ้าหนุ่มๆฉีดไหมเอ้ยไม่ผิดเสียงฉีดไหมครับ ฉีดไหมฉีดน้ำฉีดน้ำเอ้ยเฮ้ยปะแป้งหน่อยปะแป้งหน่อยเอ้ยเขาไม่ปะแป้งกับเราเอ้ยปะแป้งก็ได้กันอ่ะคนนี้ก็ได้ ค่ะ <laughs> หน้าขาวเลยเอ้ยมา คุณยนเนี่ยคุณยน มาปะแป้งกันมาปะแป้ง หน้าขาวจ้าด <laughs> หาหน้าขาว เดี๋ยวเรามาหางานทำกันดีกว่านะคะว่ามันจะมีงานอะไรให้เราสนใจไหม งานแรก ขนส่งไทยบ้าน โว้ย น่าสนใจนะเนี่ยโอ้ยเราใส่ชุดมาเลยโอ้ยเดี๋ยวมัน GrabFood แต่นี่ขนส่งฮะ GrabFood มันส่งอาหารไม่ใช่เหรอ โอ้ยช่างมันเถอะเรามาทำงานกันดีกว่า ขั้นแรกเราต้องไปเซเว่นเหรอ น่าจะใช่เนี่ยมันมีคำอยู่ อุ้ย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่ามันจะเป็นกล่องหรือมันจะเป็นอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เอ้ยไม่ใช่ผิดด้าน <laughs> ผิดด้านปุ๊บ อ๋อกดตรงไหนอ๋อกด E ปึ๊บ โอเคเราตอนนี้เราก็ได้กล่องเหรอ มันเขียนว่าบล็อกบล็อก1บล็อก2บล็อก3น่าจะไม่ใช่นะครับทุกคนให้เราตามลูกศรไปเหรอ ตามลูกศรกันไปดีกว่าว่ามันจะพาเราไปที่ไหน มันจะพาไปที่ไหนเอ่ย ตรงปั๊มน้ำมันเหรอ ตรงปั๊มน้ำมัน ใช่เหรอ ง่วงจอดพักแต่เราไม่มีรถไง ก็เดินไปชิวๆเลยจ้า เอ้ยผิดด้านอ๋อคนนี้ โหได้เงินมา 1,000 หุ้ยดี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 ได้เงินมา 1,000 หุ้ยดีดีดีแล้วเขาเอาจักรยานมายังไงอะ เดี๋ยวเรามาดูอาชีพที่2กันดีกว่า อาชีพรับงานตัดต้นกล้วย อู้น่าสนใจ มาเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าขวานนี่หรอขวาน ชึบ ชึบชึบชึบ อุ้ยได้เงิน53 บาทก็คุ้มอยู่นะก็คุ้มอยู่ก็คุ้มอยู่ถือว่าคุ้ม ถือว่าคุ้มหรือว่าเราต้องตัดโอ้ยได้ได้ได้นี่ เอ้ยได้เลย สำหรับใครนะคะผมที่ไม่มี FiveM หรืออะไรนะคะผมทุกคนผมแนะนำแบบนี้เลยคนที่อยากเป็น FiveM หรืออะไรนะ เราก็ต้องถอนออกจากอาชีพโอเค แล้วนะครับผมทุกคนใครสนใจก็แบบนี้ได้เลยนะเดี๋ยวเราไปดูอาชีพที่3กันดีกว่าว่าจะเป็นอาชีพอะไรเอ่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อาชีพที่3เป็นเข้าร่วมธรรมะเหรอ วุ้ย หัวโล้นเลยหัวโล้นหัวโล้นเลยเอ้ยมีนี่เดี๋ยวเราจะชึบอ๋อก็ต้องกดคลิกอ๋อ เออทุกคนผมนั้นแนะนำจริงๆแล้วอันนี้ผมจากใจจริงๆเลยจากใจแบบนี้ดีนะแบบนี้แอนิเมชันดีหมดเลย ผมแนะนำเลยทุกคนแบบนี้โคตรดีอ่ะ โอ้ยผมมี 1,000 แล้วเหรอเร็วจัง โอเคเราก็ต้องกวาดไปเรื่อยๆกวาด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  ในห้องน้ำมีไหมเอ่ยในห้องน้ำโอ้โหห้องน้ำโอ้โหมีแอนิเมชันตรงกระจกอีก สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆโคตรชอบขี้อะ <laughs> ขี้ตามปกติของเรา เดี๋ยวเราเอ้ยเรา นะครับผมเดี๋ยวเรามากวาดกันดีกว่าว่าเราจะได้เงินสักทั้งหมดกี่บาทเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ก็เอาละครับผมตอนนี้ก็รวมทั้งหมดแล้วนะครับผมเราได้มาทั้งหมด 1,468 บาทนั่นเองนะครับผมทุกคน ก็มันคุ้มอยู่นะทุกคนใครอยากทำนะผมแต่เดี๋ยวเราไปดูอาชีพต่อไปกันดีกว่าว่ามันจะเป็นอาชีพอะไรนะครับ ว่าแต่ตรงนี้มันคืออะไรอ่ะมันมีรถด้วยหรือว่าให้ซื้อรถอ่ะเฮ้ยผมเพิ่งรู้ผมเพิ่งเห็นนะ อ้าว โอ้โหโคตรแพงจักรยานโอ้ เดี๋ยวพูดจริงปะเนี่ยจักรยานอะไรตั้ง 5,000 กว่าบาทจะบ้า แล้วก็เนี้ยโอ้โหมอไซค์ โอ้โหโคตรเยอะทุกคนผมบอกเลยโคตรเยอะผมมีแค่ 1,000 เนี่ยเราต้องไปปั๊มเงินละ ต้องไปปั๊มเงินละ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดละ เอ้ยพนักงานเอ๊ะอะไรอะอะไรอะพนักงานอะไรอะ สตาร์บัคคาเฟ่ <laughs> สตาร์บัคคาเฟ่อุ้ยสมัครเป็นพนักงานเลย เดี๋ยวนะมันก็คุ้นๆเหมือนในเข้าลองทำมานะ อ๋อเช็ดน้ำแต่แอนิเมชันเหมือนแน่เลยว่าแล้ว มันจะได้เยอะไหมโอ้โหได้เงินเยอะอยู่นะทุกคนถือว่าคุ้มเลยถือว่าคุ้มถือว่าคุ้ม แต่เนี้ยอันดับหนึ่งน่าจะเป็น ขนส่งไทยบ้านนะครับผมทุกคนมันเยอะสุดแล้วนะครับที่ผมเห็นนะ เดี๋ยวเราหาน้ำดีกว่าว่ามันจะมีอันน้ำไหน ไม่มีเลยอ่ะ ไม่มีสิ่งสกปรกเลยเหรอ โอ้ไม่หนุกเลยอ่ะ <laughs> ไม่มีสิ่งปิดไม่มีสิ่งสกปรกเลยเหรอครับพี่ ผมรออยู่นะ ไม่มีเลยอะเพราะงั้นเราไปอาชีพกันต่อไปกันดีกว่าครับทุกคน อาชีพต่อไปไม่รู้ผมเหมือนกันเดี๋ยวผมลองหาดูในแมปนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าอาชีพต่อไปจะเป็นอะไรหรือเปล่า อาชีพต่อไปน่าจะเป็นสถานีตำรวจไทยบ้านนะครับผมทุกคน มันสมัครงานไงล่ะ ลองกดหน่อยสิ โอ้ว้าวเท่เหมือนกันนะเนี่ยนี่เป็นชุดเลย ไม่มี ไหนไม่มีโจรนะทุกคนมันไม่มีโจรนะ เราก็ไม่มีรถเราก็ต้องเป็นตำรวจแบบไร้รถอะ ตำรวจไร้รถไม่มีรถ ตำรวจไม่มีรถ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ตำรวจไม่มีรถ ตำรวจเอ๊ะ มันมีอะไรน่าเล่นวะเนี่ยไม่เนี่ยผมมีอะไรให้น่าเล่นไหม ไม่มีโจรเลยเหรอ เอ๊ะอะไรคุณอะไรป้ายๆนะ ในวัดเรายังเห็นอยู่เลยอะ หายไปไหนหมดอะ โอ้โหหายไปไหนหมดวะ หายไปไหนหมดเฮ้ย หายไปไหนวะไม่มีโจรเลย อ๋อไม่ใช่ โอ้ย ทุกคน สรุปคร่าวๆ <laughs> ไม่รู้ว่าตำรวจได้กี่บาทแต่ตอนแต่นี้ไม่เจอคนสักคนเลยไม่เจอโจรสักคนเลยอะทุกคน นะแต่ว่าร้านปืนเหรอร้านปืน ปิดจ้าอกหักโดนทิ้ง โอ้ยไม่มีงานให้ทำอ่ะไปปะแป้งคนอื่นดีกว่า ไปปะแป้งไปปะแป้งไปปะแป้งเออเลย อุ้ย มาเรียบร้อย พนักงานปะแป้งได้ไหมเอ้ โอ้ไม่ได้อะ หาคนปะแป้งดีกว่าไม่ต้องหางานทำแล้ว เอ้ยพนักงานเออใช่ใช่ พนักงานเซเว่นเออใช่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 ลืมเลยลืมเลย พนักงานเซเว่นเออดิกดเท่กดเท่กดเท่แล้วพนักงานเซเว่นโคตรเท่อะ ฟึบฟึบฟึบ เอ้ยนี่กล่องพัสดุ อุ้ยพนักงานเซเว่นลืมเลยพนักงานเซเว่นอาชีพที่เท่าไหร่ไม่รู้6มั้ง <laughs> อาชีพที่6มั้งไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้ นี่ไงเจอแล้ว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 เจอเจอแล้ว ลูกค้าโอ้โหลูกค้า ปะแป้งเลยเลยดีกว่าปะแป้งไม่นั่งขาวใช่ไหม ปะแป้ง ปะแป้ง เฮ้ยปะแป้งหน่อยดิ ปะแป้งหน่อยครับพี่พนุ่มเออหน้าขาวเลยหน้าขาว ว่าแต่อาชีพนี้มีไหม อาชีพนี้มีไหม อุ้ยมีมันเป็นบาร์เหรอมันเป็นบาร์กวาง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  เออเอเอเอโยเอเอ ผู้หญิงคนนึงคนนี้บอกว่า เอ้ย อะไรเนี่ยเป็นบ้าไปแล้ว ผู้หญิงเอ้ย เจอโจรแล้ว เจอโจรโอ้โห โอ้โห เป็นโจรขนาดนี้ก็ต้องเจอตำรวจหน่อยสิ โอ้โหจะบ้าหาตั้งนานเพิ่งมาเจออะไรตอนนี้มาได้โจร มาดิ ไปไหน มาดิ มาโอ้โหเจอโจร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 จานจานจาน เอ้า ปะแป้งเพื่อความอารมณ์ดี ปะแป้งเฮ้ยปะแป้งปะแป้ง โอเคหน้าขาวแล้วหน้าขาวแล้ว โอ้โจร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 จานจานโจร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 เฮ้ยเฮ้ย stop please stop now stop now เอ้ย stop เอาไหมหมดแล้ว เดี๋ยวเราหาทั่วเมืองดีกว่าว่ามันจะมีอันไหนเปล่าผมไม่แน่ใจแล้วอะ เออ อันมันก็จะมีโรงเรียนตรงนี้นะครับทุกคนผมไม่แน่ใจแล้วมันน่าจะหมดแล้วแหละครับถ้าเกิดมันมีอีกหรือใครรู้ก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับผมทุกคนใครไม่มี FiveM ก็มาเล่นแบบนี้ได้นะทุกคน แบบนี้ดีจริงๆของแท้เลยโอเคนะครับผมข้อสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ